วันนี้เราจะมารื้อสแลนกันค่ะ เนื่องจากว่าสแลนที่เรามุงนะคะ ก็จะให้ความร่มเงาเยอะไปหน่อยนะคะ เคลเขาต้องการแดด 6-8 ชั่วโมงนะคะ ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นตัวสแลนสีเทาเงินนะคะ ได้มาแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะมามุงแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ อันนี้ก็รื้อเองหมดเลยค่ะเนี่ยพอรื้อปั๊บแสงก็ส่องลงมาถึงต้นเคลนะคะ ในช่วงที่เราลดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขาก็จะได้สังเคราะห์แสงได้เต็มที่ด้วยค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ได้ของเล่นชิ้นใหม่มาด้วยนะคะ เป็นหัวฝักบัวรดน้ำนะคะ กับสายยางเพราะคุณตา ต่อท่อน้ำมาให้แล้วนะคะ สะดวกสบายมากเลยค่ะ เมื่อก่อนนี้เราใช้ฝักบัวรดน้ำนะคะ ก็จะใช้เวลาในการรดนาน แล้วก็บางทีก็น้ำอาจจะไปไม่ทั่วถึงนะคะ ต้นเคลก็ไม่ได้ น้ำเท่าที่ควรนะคะ ในช่วงเช้าเราจะรด1รอบนะคะ แล้วก็ช่วงสายๆหรือเที่ยงๆเราก็มาเช็คอากาศอีกทีนึงนะคะ กับต้นนะคะ ว่าถ้ามีความร้อนมากเราก็ลดเพิ่มนะคะ ในระหว่างวัน